สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วกับช่องกินแซ่บกินนัว มาพ้อกันกับหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อไม้อิหยังเกาะ บ่ฮู้ชื่อหน่อไม้ กิมซุงบ่หรือหน่อไม้อิหยังเกาะบ่ฮู้ได้ยินเพิ่นเอิ้นแบบนี้แหละ ไปหา ไปหามื้อสวยนี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่เจ้าไปหาก่อนแหละ หน่อใหญ่ละบ่ได้ได้แต่หน่อน้อย เอาถุงยางไปได้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพอแกงอยู่ มื้อแลงสิเฮ็ดแกงหน่อไม้เด้อมื้อแลงเด้อ แกงหน่อไม้มื้อแลงเฮาก็เลย มาใบก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กลางเดินเด้อมื้อนี้เด้อ พิงแดด หนาวแฮง ก็เลยพิงแดดอยู่กลาง กลางเดิน ใบหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้กินแลง ตอนนี้ก็ ค่ำๆแหละ สามสี่โมงแล้วพี่น้องเอ้ย ใบหน่อใหญ่ก่อน หน่อน้อยไว้สอมตามหลัง พิงแดด กระโตดะอุ่นอยู่แต่ว่าหน้าผากน่ะแหม กินหยัง สบายดี สบายดีพิงแดดนำกันเด้อ อากาศหนาวแฮงมื้อนี้วันที่หยัง วันที่ สิบเก้าบ่ วันที่สิบเก้าหรือวันที่เก้าแหละพี่น้องหนาวแฮงแฮงลมก็แฮง ลมก็บึ้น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 อยู่ อ้าว นิดนอนบ่ลูก นิดนอนบ่ นอนพิงแดดนอนรถ เฮ็ดนะเฮ็ดแกงหน่อไม้เด้อ ใบหน่อไม้แกงแลง ไอ พิงแดดพิงแดดค่ำแล้วยังหนาวอยู่ แกงหน่อไม้กินแลงเด้อมื้อนี้ ตัวนี้นะก็เจ้าซับไปก่อนหน่อมันสองสามหน่อพี่น้องเอ้ยเหลือแต่เหงามันก็เจ้าซับบ่จำกลเอาหน่อใหญ่อีหลีซ้ำแขนพุ่นน่ะหน่อไม้ยามแลงหน่อประมาณนี้แหละวิทย์ยามฝนแหละเด้เข้าหน้าหนาวเลยเล็ดแล้วใบหน่อไม้เฮาได้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยหลายเติบก็แม่นซื้อก็คือสิประมาณสาวพันพี่น้องเอ้ยนี่กล่องละสิบโอเคหาไปต้มก่อนทำการต้มจ้ารอให้หน่อไม้จืดเฮาจั่งสิมาแกงเนาะพี่น้องเนาะไฟเฮาก็ร้อนๆเลยโอเคแกงหน่อไม้เฮาก็จืดเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะนี่เฮาก็สิทำการแกงตำข้าวเบื่อใส่เผ็ดเรียบร้อยนี่น้ำยานางเด้อ
เกลือ
น้ำยานางเฮาก็สิตองตองใบมันเฮาก็สิขะล่นขะล่นเพราะว่าถ้าลงน้ำร้อนแล้วมันก็สิเป็นก้อนเนาะเฮาสิสะลาวขะล่นให้มันแตกซะก่อนข้าวเบื่อเอาเลยใส่หม้อวาบเรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮาก็แกงใส่อันน้ำยานางโอ้เปิดแฟลชยานางเขียวเขียวรอหม้อฟดเฮาจั่งสิปรุงจั่งสิปรุงเครื่องปรุงเนาะพี่น้องเนาะนี่ผักเฮาก็มีแต่ผักขะแยงผักขะแยงกับมักบวบน้อยหนึ่งโอ้เอามักบวบลงก่อนมักบวบน้อยมักบวบน้อยมักบวบน้อยเอาแป้งนัวมาให้แม่หน่อยลูกมื้อนี้เฮาสิแกงหน่อไม้กินกับข้าวเจ้าหุงข้าวนี่พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ยามมื้อแลงฮะเขียวขนาด ถ้าหม้อฟดจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้อง เราจั่งสิปรุง บัดนี้เราก็สิทำการปรุงเนาะพี่น้อง หม้อฟดเรียบร้อยแล้ว เราสิใส่ปลาแดก ปลาแดกก็เป็นโตลงไปเลย น้ำใส่จักหน่อย โอเค ทำการปรุงหม้อฟดเรียบร้อยแล้ว ปลาแดกปลาเค็งนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองได้ปลาแดกก็ได้ แซ่บแซ่บ หม้อฟดออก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  ซูมหม้อฟดดู ออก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 โอ้ย ลืมเปิดแฟลชนะพี่น้อง โอ้ย เฮาก็สิใส่ผักขะแยงทั้งข้างเลย ใส่ผักขะแยงลงไป ปาโต ตัวตัวตัว ต้องอีกจักหน่อย อ่าเด้อ ควันนะพี่น้อง หม้อฟด อวกอวกอวก เคี้ยวซ้ำสิเคี้ยว เออ แบบนี้เห็นพี่น้อง ปิดแฟลชแล้วเห็น เปิดแฟลชแล้วบ่เห็น ปาตะ ไปรั่วอยู่พี่น้องเอ้ย อืม ปาตะ แซ่บแซ่บแซ่บ สำเร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ตอนกลางคืน แซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้เด้อ แกงหน่อไม้ หาเองพี่น้องเอ้ย ปาโตะไอ้รั่วอยู่เด้อพี่น้อง เคี้ยวก็เคี้ยว ปาโตะ มามามากินนำกันพี่น้องเอ้ย